สวัสดีค่ะ บทที่ 1 นะคะ Unit 1 Phone Inquiries การสอบถามทางโทรศัพท์ ในบทนี้นะคะ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้วิธีให้ข้อมูลลูกค้าทางโทรศัพท์ ทั้งในเรื่องของการแนะนำสถานที่ห้องพัก และก็สิ่งอำนวยความสะดวกประเภทต่างๆ การบรรยายสถานที่ การรับจองห้องพักทางโทรศัพท์ค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ ก็มีตัวอย่างคำถาม 6 คำถามด้วยกันนะคะ คำถามแรกค่ะ When was the last time you stayed in a hotel? คุณเข้าพักในโรงแรมครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ คำถามที่ 2 นะคะ What kind of room did you have? คุณพักห้องพักแบบไหน คำถามที่ 3 Do you normally stay in expensive hotels or do you prefer cheaper ones? ปกติแล้วคุณชอบพักในโรงแรมที่ราคาแพงหรือว่าราคาถูก คำถามที่ 4 นะคะ What services and facilities do most five-star hotels offer? โรงแรมระดับ 5 ดาวส่วนใหญ่จะเสนอการบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง คำถามที่ 5 ค่ะ What are some of the differences between a five-star hotel and a four-star hotel? ความแตกต่างระหว่างโรงแรมระดับ 5 ดาว และโรงแรมระดับ 4 ดาวมีอะไรบ้าง และคำถามสุดท้ายนะคะ How do you prefer to travel in Taiwan? คุณชอบที่จะท่องเที่ยวในประเทศไต้หวันอย่างไร นี่นะคะเป็นคำถามตัวอย่างค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้สิ่งอำนวยความสะดวกในโรงแรมกันนะคะ Around hotel สิ่งอำนวยความสะดวกในโรงแรมมีอะไรบ้างนะคะมีทั้งหมดนะคะที่จะ list มาให้นะคะ ก็มีหลายบริการด้วยกันนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกแรกนะคะ swimming pool สระว่ายน้ำ 2. Restaurant ร้านอาหาร 3. Bar บาร์ 4. Cafe ร้านกาแฟ 5. Business center ศูนย์ธุรกิจ 6. Fitness center fitness center 7. Sauna ซาวน่า 8. Spa ก็คือสปานะคะ 9. Golf courts สนามกอล์ฟ 10. Tennis court สนามเทนนิส 11. Conference room ห้องประชุม 12. Boutique ร้านขายเสื้อผ้าและเครื่องประดับนำสมัย 13. Drugstore ร้านขายยา 14. Beauty salon ร้านเสริมสวย 15. Gift shop ร้านขายของขวัญ 16. Florist shop ร้านขายดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะการบริการต่างๆในโรงแรมนะคะ มีการบริการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กัน การบริการแรกนะคะ 1. Room service การบริการส่งอาหารถึงห้องพัก 2. Massage การนวด 3. Facial เกี่ยวกับใบหน้า 4. Babysitting การเป็นพี่เลี้ยงเด็ก 5. Car rental การให้เช่ารถยนต์ 6. Tour information การให้ข้อมูลท่องเที่ยว 7. Wireless Internet Access อินเทอร์เน็ตไร้สาย 8. Laundry and dry cleaning ซักผ้าและซักแห้ง 9. Currency exchange การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 10. Safe Deposit Box ตู้นิรภัย 11. Baggage Storage การจัดเก็บกระเป๋าเดินทาง 12. Postal หรือว่า Parcel Services ก็คือบริการส่งไปรษณียภัณฑ์ 13. Secretarial Services บริการด้านเลขานุการ 14. Translation Services บริการด้านการแปล 15. First Aid การปฐมพยาบาล 16. Airport Shuttle Bus การให้บริการของสนามบิน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น scene หนึ่งนะคะ scene หนึ่งจะเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมนะคะ Tell me about the hotel ก็คือบอกฉันเกี่ยวกับโรงแรมนะคะ ว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะคะ จะเป็นสถานการณ์นะคะที่ลูกค้านะคะโทรมาที่โรงแรมนะคะ แล้วก็มีพนักงานต้อนรับรับโทรศัพท์ตอบคำถามที่ลูกค้าต้องการถามนะคะ The front desk clerk answers the telephone ก็คือพนักงานต้อนรับนะคะ ตอบอรับโทรศัพท์นั่นเองค่ะ F นะคะก็คือ front desk clerk นะคะ ก็คือพนักงานส่วนหน้านะคะพนักงานต้อนรับนั่นเอง 2. Caller caller ก็คือคนที่โทรมานั่นเองนะคะ จะเป็นลูกค้าของเราหรือเป็นคนทั่วๆไปนะคะ ที่โทรมาถามข้อมูลโรงแรมนะคะ ก่อนที่จะเข้าพัก ต่อไปจะเป็นสถานการณ์ตัวอย่างนะคะที่การคุยกันนั่นเองค่ะ Hello, KHC Hotel. How may I help you? สวัสดีค่ะ KS โรงแรม KHC มีอะไรให้ช่วยบ้างคะ ลูกค้าก็ตอบมาว่า I'd like some information about your hotel. ฉันต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมของคุณค่ะ พนักงานก็ถามไปว่า What would you like to know? คุณต้องการทราบเกี่ยวกับอะไรคะลูกค้าก็ตอบมาว่า First, how much are your single rooms? ลูกค้าถามว่าก่อนอื่นฉันอยากทราบว่าราคาห้องเตียงเดี่ยวของคุณอะราคาเท่าไหร่ พนักงานก็ตอบไปว่า The rates vary depending upon the season and type of single. They can range from 4,000 NT dollars to 6,000 NT dollars นะคะ อันนี้จะเป็นหน่วยเงินของไต้หวันนะคะ ราคานะคะก็จะเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับฤดูกาลแล้วก็ประเภทของห้องประเภทของเตียงเดี่ยวนะคะ ซึ่งราคาก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง 4,000 ถึง 6,000 ดอลลาร์ไต้หวันนั่นเองค่ะ I see. Does that price include breakfast? ลูกค้าก็ตอบว่า อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว แล้วก็ราคานี้รวมอาหารเช้าหรือเปล่าคะ พนักงานตอบไปว่า Usually there are some special offers that don't though. ปกติแล้วนะคะจะมีข้อเสนอพิเศษนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในราคานี้นะคะ Could you tell me about your facilities? ลูกค้าก็ถามว่าช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมคะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง พนักงานก็ตอบไปว่า We have a 30 meter pool with 8 lanes. We also have a health center and spa. เรามีสระว่ายน้ำลึก 30 ไม่ใช่ลึกสิ เรามีสระว่ายน้ำยาว 30 เมตรนะคะ แล้วก็มี 8 เลนด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีศูนย์สุขภาพแล้วก็มีสปาอีกด้วย ลูกค้าก็พูดว่า Great, and what kinds of restaurants do you have? อู้เยี่ยมไปเลยค่ะ แล้วมีร้านอาหารประเภทไหนบ้างคะ พนักงานหน้า front ก็ตอบไปว่า We have a Chinese restaurant, a Japanese restaurant, and a buffet with both Eastern and Western food. เรามีร้านอาหารจีนค่ะ มีร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบุฟเฟ่ซึ่งรวมถึงเป็นอาหารตะวันออก แล้วก็มีอาหารตะวันตกด้วย ลูกค้าก็ถามไปว่า When are they open? ร้านอาหารเปิดกี่โมงคะ พนักงานตอบไปว่า The Chinese and Japanese restaurants are open for lunch and dinner. The buffet serves three meals a day. ร้านอาหารจีนแล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ เปิดในช่วงสำหรับอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็น แล้วก็บุฟเฟ่นะคะ ก็จะเปิดบริการทั้ง 3 มื้อเลยค่ะต่อวันนะคะ มีอาหาร 3 มื้อเลยต่อวันบุฟเฟ่ต่อไปลูกค้าก็ถามต่อไปว่า One more thing, do you have a shuttle bus to the high speed rail? ลูกค้าถามไปว่าอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะที่ฉันอยากทราบก็คือว่ามีบริการรถรับส่งไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่า พนักงานตอบไปว่า Yes, it runs every hour from 6 a.m. to 10 p.m. มีบริการค่ะ ก็คือให้บริการทุกชั่วโมงเลยตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 10 โมงนะคะ ก็คือ 4 ทุ่มนั่นเองนะคะ Alright, thank you. ลูกค้าตอบว่าโอเค ก็คือ alright ก็คือตกลงขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ พนักงานก็ตอบไปว่า You're welcome. If you need more information, please visit our website at www.kschotel.com. It's very comprehensive. พนักงานก็ตอบไปว่า โอ้ด้วยความยินดีค่ะ แล้วก็ถ้าหากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.kschotel.com ซึ่งเป็นข้อมูลที่เข้าใจง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ลูกค้าก็ตอบว่า I've got it. Goodbye. อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วค่ะขอลาก่อนนะคะ พนักงานก็ตอบไปว่า Goodbye ลาก่อนค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นตัวอย่างบทสนทนานะคะ ที่ลูกค้าโทรมาหาพนักงานที่โรงแรมนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์สำคัญนะคะ ในบทสนทนานี้คำแรกค่ะก็คือ single single นะคะ เป็น adjective ก็คือแปลว่าเดี่ยว อย่างเดียว คนเดียวนะคะ ในบทเรียนนี้ก็คือห้องเตียงยังไงนะคะ คือ single room ก็คือห้องที่มีเตียงเดียวที่นอนคนเดียวนั่นเองค่ะ 2. Rate rate ก็คือราคานะคะ หรือว่าค่าใช้จ่าย ถามว่าห้องพักมีราคาเท่าไหร่นั่นเองนะคะ 3. Vary vary ตัวนี้นะคะ แปลว่าเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็คืออราคาจะเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับอะไรนั่นเองนะคะ ตัวอย่างในบทสนทนา ต่อไปคำที่ 4 นะคะคือ range range ก็คือผันแปรนะคะ ต่อไปคำที่ 5 include ก็คือรวมนั่นเอง ราคารวมอาหารเช้านั่นเองนะคะ ก็คือ room price includes breakfast for two persons ก็คือราคาห้องพักรวมอาหารเช้าสำหรับสองท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นตัวอย่าง ต่อไปคำที่ 6 lane lane ก็คือลู่ว่ายน้ำนะคะ ทางสัญจรแคบๆ 7 นะคะ buffet buffet ก็คืออาหารแบบบริการตนเองนะคะ หรือว่าภาษาไทยเราเรียกว่าบุฟเฟ่นะคะ ก็คือบริการตัวเองก็จะมีอาหารหลากหลายนะคะ แล้วก็จะอยากทานอะไรเราก็ไปตักนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าบุฟเฟ่นะคะคำที่ 8 นะคะ comprehensive comprehensive นะคะ ก็คือกว้างขวางครอบคลุมนะคะ นั่นเอง ต่อไปความรู้เพิ่มเติมนะคะ special offer ก็คือข้อเสนอพิเศษนะคะ อย่างเช่นส่วนลดต่างๆ หรือว่ามีข้อเสนออย่างอะไรบ้าง อย่างเช่นอยู่ 3 จ่าย 2 หรือว่าจองล่วงหน้าลด 30%เป็นต้น อันนี้จะเรียกว่า special offer นะคะ ต่อไป high speed rail high speed rail ก็คือรถไฟความเร็วสูงนะคะ ที่ประเทศไต้หวันก็จะมีรถไฟความเร็วสูงนะคะ ต่อไปเรามารู้คำประโยคแล้วก็วลีนะคะ ที่เห็นในบทสนทนาเช่นก็คือ I see, I've got it แปลว่าฉันหรือผมเข้าใจนั่นเองค่ะ One more thing ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือยังถามไม่จบยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ one more thing แล้วก็ถามด้วยคำถามเป็นต้นนะคะ นี่ก็คือคำศัพท์แล้วก็ความรู้เพิ่มเติมประโยควลีต่างๆนะคะ ในบทสนทนา ต่อไป language center นะคะ sentence patterns ก็คือรูปแบบประโยคนะคะ รูปแบบประโยคเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันก็คือ noun บวก rates vary depending upon on บวก noun ราคาสิ่งของบางสิ่งบางอย่างจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ตัวอย่างในประโยคก็คือ Room rates vary depending upon หรือว่า on the time of the year. ราคาห้องพักนะคะจะผันแปรเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของปี ซึ่งในฤดูการท่องเที่ยวก็จะมีช่วงที่คนเที่ยวเยอะ คนเที่ยวน้อยนะคะ ราคาก็จะต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งแต่ละประเทศก็ราคาไม่เหมือนกันนะคะ ฤดูการท่องเที่ยว อันนี้ก็จะเป็น the time of the year คือช่วงเวลาของปี หรือว่า room rates vary depending upon the room type or amenities ก็คือราคาห้องพักก็เปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับประเภทของ room type ประเภทของห้องพัก หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นยังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรได้บ้างอีก Room rates vary depending upon the check-in or check-out dates ก็คือราคาห้องพักขึ้นอยู่กับ เปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับช่วงเวลาวันที่เช็คอินหรือว่าวันที่เช็คเอาท์นั่นเอง วันที่เข้าพักหรือว่าวันที่ออกจากโรงแรมนั่นเองนะคะราคาแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่นโยบายของโรงแรม หรือว่า room rates vary depending upon the number of people booked ก็คือห้องพักแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับจำนวนของคนที่จองนั่นเอง เช่น ราคาห้องพัก 1 คน 1,000 บาท 2 คน 2,000 บาท 3 คน 4,000 บาท เป็นต้น คือราคาอาจจะไม่เท่ากันก็ขึ้นอยู่กับนโยบายโรงแรม นี่ก็คือ รูปแบบประโยคนะคะ ก็คือคำว่า vary นั่นเองนะคะ ที่ยกตัวอย่าง noun นะคะ room rates นะคะ room rates เป็นคำนามนะคะ ก็คือราคาห้องพัก vary vary ก็คือเป็น verb เปลี่ยนแปลงผันไป depending upon ขึ้นอยู่กับอะไร แล้วก็มีกรรมของประโยค the time of the year มีประโยคขยายมานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น useful expressions useful expressions ก็คือสำนวนที่มีประโยชน์นะคะ Talking about hotel facilities ก็คือพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกในโรงแรมนะคะ ตัวอย่างเช่น We have an outdoor swimming pool. เรามีสระว่ายน้ำในร่มนะคะ Indoor swimming pool คือสระว่ายน้ำในร่มนั่นเอง ประโยคที่ 2 ประโยคต่อไปนะคะ ตัวอย่าง All of our restaurants offer lunch buffets. ก็คือห้องอาหารของเราทุกห้องเลยนะคะ มีบริการบุฟเฟ่อาหารเที่ยงนะคะ หรือว่า There is a sauna in the fitness center ก็คือมีบริการซาวน่าที่ศูนย์ฟิตเนสนั่นเอง Our conference room is state of the art นะคะ ก็คือห้องประชุมของเรานะคะ ทันสมัยนะคะ The tennis courts open at 6 a.m. สนามเทนนิสนะคะ เปิดบริการ 6 โมงเช้า Our banquet room seats 40 people ก็คือห้องประชุมนะคะของเราสามารถบรรจุคนได้ถึง 40 คนค่ะ The hotel offers a variety of boutiques นะคะ ก็คือโรงแรมของเรานะคะบริการ boutiques ที่หลากหลายนะคะ boutique นะคะ ก็คือห้องพักที่หลากหลายเหมือนกัน ต่อไป talking about the shuttle service นะคะ ต่อไปเราจะพูดคุยเกี่ยวกับบริการรถรับส่งนั่นเองนะคะ จะเป็นบทตัวอย่างสนทนา C ก็คือ caller F ก็คือ front desk clerk นะคะ พนักงานต้อนรับคุยกับคนที่โทรมานะคะ จะเป็นตัวอย่างบทสนทนาดังต่อไปนี้ How often does the shuttle bus run หรือว่า How often does the shuttle bus come ก็คือรถบริการรับส่งอะบริการบ่อยแค่ไหน How often ถามว่าบ่อยแค่ไหนนะคะ อาจจะเป็น 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง ชั่วโมงละคัน หรือว่า 2 ชั่วโมงคัน หรือว่ามาทุกๆ 30 นาทีเป็นต้น อันนี้เขาจะถามว่าบริการรถส่งมาบ่อยแค่ไหนนะคะให้บริการบ่อยแค่ไหน เช่นข้อต่อไปว่า It runs or it comes every 30 minutes ก็คือให้บริการทุกๆ 30 นาทีนั่นเอง ก็คือรถก็จะมารับให้บริการทุกๆ 30 นาทีนะคะ ต่อไป When does the shuttle start running? บริการรถรับส่งเริ่มให้บริการกี่โมง ก็ตอบว่า at 6 a.m. ก็คือตั้งแต่ 6 โมงเช้านั่นเอง เวลา 6 โมงเช้าค่ะ ต่อไปลูกค้าถามว่า What time does the last shuttle bus leave? ก็คือรถรับส่งเที่ยวสุดท้ายอะค่ะ กี่โมง front ตอบไปว่า พนักงานตอบไปว่า The last shuttle bus leaves at midnight ก็คืออบริการ shuttle bus บริการรถรับส่งเที่ยวสุดท้ายออกจากโรงแรมเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะคะ Does the shuttle bus go to the airport and the train station? ลูกค้าถามว่าบริการรถรับส่งนะคะ ไปที่สนามบินหรือว่าไปที่สถานีรถไฟหรือเปล่าคะ ลูกค้าหน้า front ตอบว่าพนักงานตอบว่า I'm sorry, but it only goes to the airport. ขอโทษด้วยนะคะ คือว่าเรารถนะคะจะบริการแค่ส่งที่สนามบินเท่านั้น ก็คือไม่ได้ไปส่งที่สถานีรถไฟไปส่งแค่สนามบินเท่านั้น I'm sorry, but it only goes to the airport นะคะ นั่นเอง ต่อไปนะคะ Role play นะคะ role play เมื่อกี้ก็ เรามาดูทางขวามือนะคะ สีเหลือง role play ก็คือบทบาทสมมุตินะคะ Read the information below, then practice asking about hotel facilities นะคะ เมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างไปก็คือให้อ่านข้อมูลข้างใต้แล้วก็ให้ฝึกเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกในโรงแรมนะคะ Student A ก็คือนักเรียน A นี่ You're the front desk clerk at the Royal Hotel. Answer the caller's questions about the hotel. ก็คือคุณเป็นพนักงานต้อนรับใช่ไหมคะ ที่โรงแรม Royal แล้วก็ให้รับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับโรงแรม Student B อันนี้ก็คือนักเรียนคนที่ชื่อ B นะคะ You are interested in staying at this hotel. Find out about the facilities ก็คือคุณสนใจที่จะไปพักที่โรงแรมนี้ แล้วก็ให้หาข้อมูลว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะคะ Royal Hotel โรงแรม Royal นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่อไปนี้ Facilities สิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้าง Business Center, Gym, Spa, Swimming Pool, Tennis Courts, Restaurants, Lounge, Cafes, Buffets. Airport Shuttle Bus Service นะคะ Airport Shuttle Service นะคะ Every half an hour from 6:30 a.m. to 11 p.m. บริการรถรับส่งนะคะ ทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่เวลา6โมง30 นาทีนะคะ ตอนเช้าจนถึง 5 ทุ่มค่ะ Suites ห้องสวีทนะคะ ราคาเท่าไหร่ $250 per night, includes a daily breakfast and a morning newspaper. ราคาห้องพักคืนละ 250 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งราคานี้นะคะก็รวมอาหารเช้าทุกวันเลยนะคะ แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ให้อ่านด้วยนะคะตอนเช้า โอเคค่ะ หวังว่าที่สอนมานะคะ คงจะเข้าใจนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์บ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ